พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะก็มีท่าออกกำลังกายง่าย ๆนะคะ แล้วก็สามารถแบบเล่นได้ง่าย ๆที่บ้านไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ แต่ว่ารับรองว่าได้เหงื่อแน่นอนค่ะ ที่สำคัญไม่กระโดดแล้วก็แบบไม่น่าเบื่อนะเพราะปกติเราก็จะมีกระโดดตบวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ทำอยู่บ้านเฉยๆมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะมีอุปกรณ์มาเสริมนะคะ ถ้าเกิดว่าที่ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยใช้จริงๆใช้อะไรก็ได้นะ เป็นหมอนก็ได้เป็นเก้าอี้เล็ก ๆ ก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีก็จินตนาการเอาก็ได้นะคะสำหรับท่าแรกนะคะ ง่ายมากๆเลยก็คือครูแคทจะมีสิ่งที่ขอเรียกว่าสิ่งกีดขวางแล้วกันนะคะ สูงประมาณนึงไม่ต้องสูงมาก ยืนง่าย ๆนะคะ สบายๆเลยแล้วก็ก้าวข้ามไปแบบนี้นะคะ ปกติอะ เราจะแบบมีการ warm มีการ cardio ด้วยการที่แบบว่ากระโดดตบวิ่งอยู่กับที่ใช่ไหมคะบางทีมันน่าเบื่อแล้วบางทีมันเกิดแรงกระแทก เราก็อย่างนี้แหละก้าวเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะคะ ขอ 30 ครั้งค่ะไป
ครูแคท หญิงสาวตาโตมัดผมหางม้ารูปร่างได้สัดส่วน สวมเสื้อยืดสีเขียวที่มีรูปตัว X อยู่กลางเสื้อ กางเกงรัดรูปและรองเท้าผ้าใบ เธอยืนที่ด้านซ้ายของสิ่งกีดขวาง ใช้เท้าขวาก้าวข้ามสิ่งกีดขวางไปวางไว้ที่อีกด้านของสิ่งกีดขวาง เท้าซ้ายก้าวข้ามตามไป วางไว้อีกด้านของสิ่งกีดขวางเช่นกัน และก้าวเท้าซ้ายข้ามสิ่งกีดขวางกลับมาวางไว้ที่ด้านเดิม เท้าขวาก้าวข้ามตามมาวางไว้ที่ด้านเดิมเช่นกัน ครูแคทก้าวข้ามสิ่งกีดขวาง สลับข้างกันไปเรื่อยๆ พร้อมแกว่งแขนไปด้วย
โอเคค่ะ ก็ครบแล้วนะคะ 30 ครั้ง อยากจะบอกว่าแค่ก้าวข้ามแบบนี้มันทำให้เราต้องใช้กล้ามเนื้อมากขึ้น คือยกขาให้สูงขึ้น แค่ก้าวข้ามเฉยๆ ก็สามารถที่จะทำให้ heart rate หรือว่าหัวใจเราเต้นแรงขึ้นนะคะท่าต่อไปนะคะง่ายมากๆเลยคือเป็นท่า จริงๆแล้วมันคือท่า warm up สะโพกของเรานะคะ แบบนี้เอง 9 9 9 นะคะ ขอทั้งหมดนะคะ ข้างละ 15 ครั้งค่ะ เดี๋ยวทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาทีละข้างนะ
ครูแคทยืนข้างขวาของสิ่งกีดขวาง เธอใช้เท้าซ้ายก้าวข้ามสิ่งกีดขวางมาวางไว้ที่อีกด้าน และก้าวเท้าซ้ายข้ามสิ่งกีดขวางกลับมาวางไว้ที่ด้านเดิม ข้อความท่าออกกำลังกายแบบง่ายเพื่อเรียกเหงื่อ เธอใช้เท้าซ้ายก้าวข้ามสิ่งกีดขวางไปมาเรื่อยๆ พร้อมแกว่งแขนไปด้วย โดยที่เท้าขวาวางอยู่ที่เดิม
โอเคค่ะ ต่อไปก็เปลี่ยนขานะคะ เดี๋ยวย้ายฝั่งมาฝั่งนี้นะ เป็นขาขวานะคะ 15 ครั้งเหมือนกันค่ะไป พอก้าวไปปุ๊บกลับมานี่นับ1นะคะ ไป2
ครูแคทยืนข้างซ้ายของสิ่งกีดขวาง เธอใช้เท้าขวาก้าวข้ามสิ่งกีดขวางมาวางไว้ที่อีกด้าน และก้าวเท้าขวาข้ามสิ่งกีดขวางกลับมาวางไว้ที่ด้านเดิม เธอใช้เท้าขวาก้าวข้ามสิ่งกีดขวางไปมาเรื่อยๆ พร้อมแกว่งแขนไปด้วย โดยที่เท้าซ้ายวางอยู่ที่เดิม
โอเคค่ะครบ15ทีแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวขอเสริมอีกหนึ่งท่านะคะก็คือง่ายมากๆเลย เพิ่มความเหนื่อยนะคะโดยการลงไปสควอตแบบนี้นะคะแล้วก็ก้าวไป แบบนี้ เดี๋ยวขอทั้งหมด8ทีค่ะไป2แล้ว
ครูแคทยืนอยู่ข้างซ้ายของสิ่งกีดขวาง
3
ย่อตัวเป็นท่าสควอชและยืดตัวขึ้น
4
ก้าวเท้าขวาข้ามสิ่งกีดขวางไปวางไว้ที่อีกด้าน
5 6แล้วค่ะ
เท้าซ้ายก้าวข้ามตามไปไปวางไว้อีกด้านของสิ่งกีดขวางเช่นกัน
7
และย่อตัวลงเป็นท่าสควอช
8แถมอีก 2ได้ไหมให้ครบ10ไปเลย
ยืดตัวขึ้นก้าวเท้าซ้ายข้ามสิ่งกีดขวางกลับมาวางไว้ที่ด้านเดิม เท้าขวาก้าวข้ามตามมาวางไว้ที่ด้านเดิมเช่นกัน ย่อตัวลงเป็นท่าสควอชและยืดตัวขึ้น ขึ้นข้อความ Replay Workout ครูแคทใช้เท้าซ้ายก้าวข้ามสิ่งกีดขวางไปมาเรื่อยๆ พร้อมแกว่งแขนไปด้วย โดยที่เท้าขวาวางอยู่ที่เดิม ท่าต่อมาครูแคทก้าวข้ามสิ่งกีดขวาง สลับข้างกันไปยืนอีกด้านของสิ่งกีดขวางไปมา พร้อมแกว่งแขนไปด้วย
ค่ะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายนะคะง่ายๆทำได้ง่ายๆแบบที่บ้านเลยไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะไม่มีพวกอุปกรณ์เหล่านี้นะคะสามารถจินตนาการเอาก็ได้ที่สำคัญนะคะให้ยกขาสูงเข้าไว้นะคะมันก็จะใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นที่สำคัญไร้แรงกระโดดนะคะแล้วก็ แค่ทำแบบดูเหมือนไม่ยากนะคะแต่ว่าครูแคทเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะก็เป็น cardio ที่ดีนะคะทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะสามารถทำได้วันละแบบ 15-20 นาทีนะคะทำได้ทุกวันเลยลองมาทำกันดูค่ะ